สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ TOPFORM Knowledge หลังจากที่ตอนที่แล้วเราได้นำเสนอเส้นทางประวัติศาสตร์อันยาวนานของโช้คอัพระดับตำนานอย่าง BILSTEIN กันไปแล้วใน อี พี The History of BILSTEIN สำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับชมสามารถกลับไปรับชมก่อนเพื่อความเข้าใจที่ต่อเนื่องครับ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับการทำงานของโช้คอัพและสปริงว่ามันทำงานยังไงกันแน่ TOPFORM Knowledge EP สอง BILSTEIN Performance Line โช้คอัพหรือ shock absorber เป็นอุปกรณ์ไฮดรอลิกสำคัญที่ช่วยในการรองรับแรงกระแทกและลดแรงสั่นสะเทือนของรถ แต่อย่าเข้าใจผิดว่าโช้คอัพทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของตัวรถนะครับ จริงๆแล้วผู้ที่ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกทั้งหมดทั้งปวงของตัวรถก็คือสปริง
Hello there.
แต่ถ้ารถของคุณมีแต่สปริงเพียงอย่างเดียว พอเจอถนนขรุขระหรือเป็นหลุมเป็นบ่อ รถของคุณก็จะเด้งขึ้นเด้งลงตามค่าความแข็งของสปริงกันจนมึนหัวเลยทีเดียว โช้คอัพจึงเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวช่วยหน่วง เพื่อไม่ให้สปริงมีการยุบและคืนตัวเร็วเกินไปนั่นเอง โดยโช้คอัพจะทำงานโดยการใช้น้ำมันหน่วงการทำงานของกลไกภายในโช้ค หลักการของมันก็คือรูวาล์วที่ลูกสูบบริเวณตรงปลายแท่งแกนโช้คจะทำหน้าที่ต้านแรงดันของน้ำมันที่บรรจุอยู่ภายในของกระบอกโช้ค ในจังหวะที่โช้คยืดตัวขึ้น น้ำมันจากห้องด้านบนจะถูกดันลงมาที่ห้องด้านล่าง แต่วาล์วที่กั้นอยู่ระหว่างห้องนั้น มีรูและซอกที่เล็กมากทำให้น้ำมันไหลผ่านได้จำกัดผลที่ได้ก็คือเกิดการหน่วงไม่ให้ก้านสูบเลื่อนขึ้นเร็วเกินไป และในจังหวะที่โช้คอัพกดตัวลงก็เช่นกันครับ น้ำมันจากห้องด้านล่างจะถูกดันขึ้นสู่ห้องด้านบน ซึ่งวาล์วนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหน่วงอีกเช่นเดิม ในการที่น้ำมันไหลผ่านร่องวาล์วเล็กๆในกระบอกสูบ หนืดไม่หนืดขึ้นอยู่กับขนาดของวาล์วและการออกแบบช่องทางเดินน้ำมันในวาล์วเป็นหลักเลยครับ ซึ่งก็แตกต่างกันไปตามความต้องการของการใช้งาน ในปัจจุบันเราสามารถแบ่งโช้คอัพออกได้เป็นสองชนิดได้แก่ โช้คอัพแบบน้ำมันโดยปกติแล้วภายในกระบอกโช้คจะมีน้ำมันผสมอยู่ข้างในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นจะเป็นอากาศ เมื่อโช้คอัพทำงาน ตัวน้ำมันจะสร้างความหนืดเพื่อให้รถมีการขับขี่และการทรงตัวที่ดี แต่เมื่อโช้คอัพทำงานอย่างรวดเร็วต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะเกิดฟองอากาศในน้ำมันด้านในกระบอกโช้ค ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ความหนืดของโช้คอัพลดประสิทธิภาพลงตามไปด้วย ทำให้เกิดอาการโคลงหรือย้วยไม่สมดุลนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโช้คอัพชนิดน้ำมันล้วนจะมีติดมากับรถรุ่นเก่าๆเท่านั้นครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือโช้คอัพระบบแก๊สซึ่งโช้คอัพชนิดนี้เป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างน้ำมันไฮดรอลิกกับแก๊สไนโตรเจนแรงดันสูง ถูกออกแบบให้มีห้องน้ำมันและห้องแก๊สสองชั้นแยกกันครับ
Here's Johnny.
ในขณะที่โช้คอัพทำงาน เมื่อลูกสูบของโช้คอัพเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างของกระบอกโช้ค น้ำมันไฮดรอลิกที่อยู่ภายในกระบอกโช้คอัพจะไหลผ่านวาล์วขึ้นสู่ห้องน้ำมันด้านบน และน้ำมันอีกส่วนหนึ่งจะไหลผ่าน base valve ด้านล่างไปสู่ห้องน้ำมันสำรอง และหลังจากนั้นในจังหวะที่คืนตัวแก๊สไนโตรเจนแรงดันสูงจะดันน้ำมันจากห้องสำรองกลับเข้าสู่กระบอกโช้ค base valve จะทำหน้าที่ร่วมกับวาล์วเพื่อหน่วงลูกสูบไม่ให้เคลื่อนที่ขึ้นเร็วจนเกินไป ซึ่งเราเรียกโช้คอัพแบบนี้ว่าระบบ twin tube นอกจากโช้คอัพแบบ Twin Tube แล้วยังมีโช้คอัพอีกระบบหนึ่งคือแบบ monotube ครับ ซึ่งเป็นการผลิตโช้คอัพสมรรถนะสูงที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ BILSTEIN
Is a shock.
ถูกนำมาใช้แทนโช้คอัพแบบ twin tube มาตรฐานที่ใช้สำหรับการแข่งขันกีฬา Motor Sport และรถยนต์สปอร์ตแบรนด์ชั้นนำที่ผลิตออกจำหน่ายทั่วไป โดยขั้นตอนการผลิตโช้คอัพแบบ monotube ของ BILSTEIN นั้น จะใช้การรีดเหล็กก้อนจนออกมาเป็นกระบอกโช้คอัพทำให้ BILSTEIN เป็นโช้คอัพเพียงยี่ห้อเดียวในโลกที่ไม่มีรอยต่อ โช้คอัพแบบ monotube จะไม่ถูกแบ่งออกเป็น สอง ชั้น ซึ่งนั่นทำให้โช้คอัพของ BILSTEIN มีขนาดของลูกสูบและวาล์วที่ใหญ่กว่า ตัวกระบอกบรรจุน้ำมันได้เยอะกว่าทำให้การตอบสนองของโช้คอัพเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ การกั้นห้องแก๊สกับน้ำมันแยกกัน โดยมีตัวกั้นก็คือ free piston หรือลูกสูบอิสระ ซึ่งจะลอยอยู่ระหว่างห้องน้ำมันกับห้องแก๊สที่อยู่ด้านล่างสุด โดยจะเคลื่อนที่ขึ้นลงตามจังหวะการทำงานของโช้คอัพ เมื่อมีแรงกดจากน้ำมัน ลูกสูบอิสระจะถูกแก๊สไนโตรเจนดันต้านไว้ และในทางกลับกัน เมื่อโช้คอัพยืดตัวขึ้น ลูกสูบอิสระจะถูกแก๊สดันขึ้นไปทำให้ภายในห้องน้ำมันมีน้ำมันเต็มระบบตลอดเวลา เมื่อแยกกันแล้วการไหลของน้ำมันจะเกิดขึ้นภายในห้องเดียวเท่านั้น จึงไม่ทำให้เกิดการปะปนกันของแก๊สกับน้ำมัน ซึ่งจะทำให้เกิดฟองอากาศภายในของเหลวด้านในกระบอกโช้ค อันเป็นสาเหตุที่ทำให้การทำงานของโช้คอัพลดประสิทธิภาพลง แถมกระบอกโช้คชั้นเดียวยังสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า จึงไม่ทำให้สูญเสียค่าความหนืดของน้ำมัน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้โช้คอัพสามารถทำงานได้อย่างคงที่และมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็แลกมากับต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เมื่อมีการใส่สปริงโหลดเพื่อทำให้รถเตี้ยลงกว่าเดิม โดยใช้โช้คอัพเดิม ภาระการรับน้ำหนักจะตกไปอยู่ที่โช้คอัพ เพราะเมื่อสปริงสั้นลงระยะยุบตัวของสปริงเพิ่มขึ้น แต่แกนของโช้คอัพยาวเท่าเดิม จึงทำให้เกิดอาการโช้คยัน จึงมีการออกแบบโช้คอัพแกนสั้นเพื่อรองรับการทำงานร่วมกันกับสปริงโหลดอย่าง BILSTEIN b8 และโช้คอัพที่สามารถปรับระดับความสูงได้ หรือเรียกว่าโช้คอัพ strut แบบปรับเกลียว BILSTEIN b14 พี เอส เอส เป็นชุดโช้คอัพโหลดพร้อมสปริงที่มาพร้อม strut ปรับเกลียว เพื่อปรับระดับความสูงของตัวถัง และค่าความแข็งของสปริง โดยชุดปรับระดับรวมทั้งแผ่นรองสปริงและน็อตจะผลิตขึ้นจากอลูมิเนียมเกรดพิเศษจากบริษัทแม่ของ BILSTEIN อย่าง ThyssenKrupp ซึ่งเป็นบริษัทผู้วิจัยและผลิตโลหะ และเทคโนโลยียานยนต์ระดับท็อปของโลก โดย BILSTEIN พัฒนาจากเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจากวงการ Motor Sport โดยตรง ทั้ง monotube และ upside down technology ที่จะมีลักษณะกลับด้านจากแบบ telescopic คือกระบอกไฮดรอลิกจะกลับขึ้นไปอยู่ด้านบนทำให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง และช่วยลดน้ำหนักใต้สปริง ส่งผลให้หยุดอาการเต้นของโช้คได้เร็วขึ้น นอกจากโช้คอัพแบบ strut ปรับเกลียวแล้ว BILSTEIN ยังมีโช้คอัพ BILSTEIN b16 พี เอส เอส สิบ ซึ่งเป็นโช้คอัพแบบ strut ปรับเกลียว ที่สามารถปรับเซตจังหวะการยุบและคืนตัวของโช้คอัพได้ตาม feeling การขับขี่มากถึง สิบ ระดับ ผ่านทางแป้นปรับแบบ Dual Click ที่ถูกเซตและวิจัยมาอย่างดีโดยทีมวิศวกรจาก BILSTEIN การันตีคุณภาพด้วยสุดยอดเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจากเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ผ่านการทดสอบความทนทานอย่างเข้มข้น บนเนอร์เบิร์กริงนอร์ทชไลเฟอร์สนามแข่งระดับตำนานที่ได้รับสมญานามว่า Green Hell ตลอดระยะทางกว่า ยี่สิบจุดแปดสามสอง กิโลเมตรรอบสนามแข่งที่มีโอกาสได้เจอทุกสภาพอากาศ สู่การใช้งานอย่างเหนือระดับบนถนนในชีวิตประจำวัน ด้วยโครงสร้างแบบ monotube ที่มีน้ำหนักเบาและระบายความร้อนได้ดี ส่วนท่อเกลียวถูกเคลือบป้องกันด้วยกรรมวิธีแบบ BILSTEIN Triple C Technology ซึ่งเป็นระบบการเคลือบ สาม ชั้นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษ สร้างความแม่นยำในการปรับของชุดเกลียว พร้อมป้องกันการกัดกร่อนในระยะยาว สรุปคือโช้คอัพไม่เพียงแต่ช่วยลดการสั่นสะเทือนเท่านั้น โช้คอัพยังทำหน้าที่กระจายน้ำหนัก และส่งกำลังจากล้อลงสู่พื้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณต้องการเลือกโช้คอัพมาใส่รถ ต้องทำความเข้าใจซะก่อนว่าคุณอยากได้สมรรถนะการขับขี่ที่เป็นแบบไหน เพราะโช้คอัพแต่ละแบบถูกออกแบบมาเฉพาะเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต่างกันนั่นเอง BILSTEIN ยังมี product อีกหนึ่งซีรีส์ที่เราจะหยิบมาพูดให้ฟังกันในตอนต่อไป และถ้าท่านสนใจโช้คอัพของ BILSTEIN สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่แฟนเพจ Facebook BILSTEIN Thailand หรือผ่านทาง YouTube TOPFORM Official ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ